สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องน้าเอะนะครับ มื้อนี้น้าเอะกับพามา ดักกุ้งพี่น้องบ่ได้แต่บ่ได้ดักหนูวันนี้ มีออเดอร์จากเพื่อนรักนะครับ เพื่อนรักอยากกินกุ้งครับ นี่ครับน้าเอะกับเบิ่งใน YouTube เพิ่นนะครับ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นขวดแบบนี้ น้าเอะใส่หัวอาหารไปแล้ว เป็นข้าวสวยผสมกะปิแล้วก็ผสม แนวตกปลานะครับ อันนี้ลงทุนไป กะปิก็เอาอยู่บ้าน ข้าวสวยก็เอาในหม้อลงทุนไป20 บาทครับดักปลาซิวมื้อนี้ลงทุนไป20 บาทนะครับ กลับมาลองดักเบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่แบบนี้น้าเอเห็นแต่ผู้อื่นมันเฮ็ด ไปแคบเดี๋ยวเข้าไปดักกันไป นะครับ เราก็มาลองดักเบิ่ง วิธีการกับตามต้นฉบับเลย โอ้ทางหนูหลายเนี่ย ไว้ ฟัง กอกน้ำ โอ้ ที่ตกน้ำ ได้อยู่หรอกมั้งครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องว่าที่ได้โตวะ เอาละครับ นี่ ซิวตอดยุ่บยับยุ่บยับอยู่พี่น้อง <laughs> อ่ะ อยากถือสูตรหรือว่าถือสูตรนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน เดี๋ยวเราดักหนูแล้วเราก็มาเบิ่งว่า มัน ได้แต้มบ่ พอได้บ่นะ <laughs> นี่กำลังที่3นะครับพี่น้อง นี่ครับอันนี้คือเป็นฝูงนะพี่น้อง ผมสิดักไปคลองนี่ กับดักตรงนี้ในเป็นไม้ที่ผมมาดักหนูนะครับ นี่ มันสูบน้ำเขาหน้า ดักได้อีกนะครับเพราะว่าเจ้าของหน้า ยังไม่ทันได้ปั่นหนูโอเคครับ ว่าเจ้าของหน้ายังไม่ทันได้ปั่นหน้าไปหรอกนี่โอเคครับเดี๋ยวดักต่ออีกกัน เฮาก็ได้ดักปลาซิวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ หมายหนึ่งนะครับ ถ้าขี่มอไซค์นะครับกะ เพราะหลายหม่องหลายบอนที่ เจ้าของหน้าเขาอยู่ใกล้เฮากับบ่เข้าไปใกล้นะครับ <laughs> นี่ครับก็ดักแล้วเดี๋ยว เฮามื้อนี้เฮามาดักหนูนำดักหนูแล้วก็สิมา เบิ่ง อันนี้นะครับก็กูกลับเลยนะครับ เพื่อนฉันต้องได้กินปลาซิวมึงเสียเงินให้กูแท้ <laughs> ไปขายเพื่อนครับโอเคครับ มาพี่น้องนี่โอ้เหงื่อเบิดแล้วพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่งเหงื่อเบิดเหงื่อเบิดเหงื่อเบิด ว่ามีตัวอยู่เลยเนาะ เพราะว่ามันตัวไม่ใหญ่เลยอะ โอเคครับ มาเบิ่งผลงานหลังนี้นะครับ โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวตกเลยตกซะเนาะ ว้ายอึ๊บ โอ้โหวันนี้ ฮึบชัว มีแต้มบ่ ฮึบ ไปไงไปไง เฮ้ยเขาไปได้ยังไงน่ะ พี่สลิดนะครับ โอ้ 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 เห็นไหมพี่น้อง มีแต้มอยู่เด้อ ปลาสลิดนะครับ นี่ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วพี่น้องถือหมานอยู่ โอเคครับแจ๋ว แกมีเข่าอยู่นะพี่น้องแต่ว่าท่านเข่าหลาย เบิ่งส่งบ่ได้ดักหนูหรอกครับมื้อนี้ เพราะว่าพวกดักหลาย เอ๊ะทำไมผมไม่ดักติดต่อกันนะลุงนะผมจะกระจายกันไกลทำไม เนี่ยฮะ แต่ตัวนี้ก็มีเข่าอยู่แต่เข่าบ่หลายพี่น้อง เอามาเบิ่ง ตัวนี้ เปิดยกเบิ่งมาหันกับตัวน้อยหลาย ตัวนี้มีจิ้มซิมอยู่ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งผลงานอยู่กับลุงกันนะครับ ไปเข้าไปขี่รถเรียนก่อน ค่อยมาเก็บอีกชั่วโมงหนึ่ง โอ้ บรรยากาศ นี่พี่น้องมายามมันนี่กันครับ โอ้ผมจะเลยโอ้ทางหนู ฮึบ โอ้โหหลุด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  โอ้ขวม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  ดูปะล่ะ มีอยู่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวอยู่ แต่เฮาบ่ได้เอาแนวมาใส่เด้ปัญหามันอยู่ว่าแนวบ่ได้ใส่เฮาบ่ได้เอาแนวมาใส่มา ต้องใส่ถุง เดี๋ยวผมกรองน้ำเอาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวกรองน้ำออกจากนี้กัน <laughs> ได้กันเด้อ พี่น้องกลับมาเบิ่งคลองนะครับ ที่เฮาดักปลาซิว กันนะ กันนี้ มันมีปลาคอปลาหยังแลนเหมือนที่พี่น้องคลองนี่ คันเฮาถือฉมวกย่างนี่นะก็สิได้แทงอยู่เด้ผมว่า ได้ปลาไปกินอยู่ แถวนี้เขา อุดมสมบูรณ์นะครับเช่นปลาซิว ปลาคอปลานิ่น อุดมสมบูรณ์แห้ง นะครับ บ่อึดอยู่อึดกินพี่น้อง คันคนขยันอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่หาอยู่หากินนี่บ่อึดเด้ คลองนี่ คลองน้อยๆนี่ วัยรุ่นครับ นี่ผมก็ได้ปลาซิวเลยพี่น้อง ก็ได้พ่ออยู่พ่อกินนะครับ ก็ได้อยู่เด้ นี่ผมบ่ได้เอาอัน มาพี่น้องเห็นปลาซิววะ <laughs> ได้การอยู่ครับผม กะโอเคพี่น้อง กะปิดคลิปซ้ำนี่ละปิดคลิปแบบนี้ละ <laughs> ผมกะช่องเล็กๆน้อยๆบ้านๆของผมนะครับ วัยรุ่นมัน เซียนบ่วงอีกผู้หนึ่งนะครับเป็นดักบ่วง นะครับกะธรรมชาติพี่น้องกับทงไฮทงหน้า เฮาก็บ่มีหยังไปใส่เฮาก็ หาอยู่หากินแนวนี้แหละครับ มาเบิ่งกันไป นี่ หมานๆนะครับพี่น้อง นี่ครับหมายดักหนูผมนะครับ ครับ โอเคครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามในช่องเล็กๆของนายเอะนักล่าบันทุงเนี่ยนะครับ กับการหาปลาซิววันนี้ เจ๋งไหมครับโอเคครับพี่น้อง บ๊ายบาย